สะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา ไม่เกี่ยว พี่น้องค้าแบบนี้กระทงก็เอาไปลอยได้เลยเนอะ